สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ และเราจะพบกันอีกหลาย ๆ ครั้งกับผมโด่งสาธรเป็นนักพูดนักเขียน เป็นวิทยากรด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจ เป็นอาจารย์สอนสมาธิและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องคนหนึ่ง ก็ใกล้จะห้าร้อยแล้วคลิปแล้วนะครับ ที่ได้พบกันมานะครับ ก็เร็ว ๆ นี้จะถึงนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ทำมา สาม ปีกว่าเกือบห้าร้อยคลิปจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ผมกลัวลืมนะครับเร็วๆนี้ผมจะเปิดช่องสมาชิก เอฟ ซี วี ไอ พี ของผมโด่งสาธรนะครับนะครับ ซึ่งจะเจาะลึกในทุกๆด้านในทุกๆมิติที่เกี่ยวกับพระเครื่องพูดสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ได้ชมและติดตามผมมาสักระยะหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ กับระยะเวลา สาม ปีกว่าที่กล่าวมา ถ้าหากว่าท่านคิดว่าผมเป็นประโยชน์ แล้วอยากจะเจาะลึกกว่านี้เอ่อเรียนการตรงๆก็อาจจะอวยตัวเองนิดนึงคือเอ่อเชื่อถือในตัวผมพอประมาณนะครับ ก็อยากจะรู้ลึกกว่านี้และยินดีช่วยผม กรุณาผมในการเสียตังค์นะครับ <laughs> ในการที่จะเป็นสมาชิก เอฟ ซี วี ไอ พี ของผม ซึ่งผมจะเปิดใน coming soon เร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าผมจะส่งข่าวเป็นระยะระยะนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คืออยากจะเช็คพระเครื่องกับโด่งสาธรจะเป็นยังไง ต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมองว่าผมตั้งหน้าตั้งตาจะมาหากินกับเรื่องแบบนี้นะครับ แต่ก็จำเป็นต้องพูดเพราะว่าหลังๆเนี่ยนะครับ มีคนส่งพระเครื่องมา แน่นอนครับ อันดับหนึ่งก็คือต้องการจะมาขายพระเครื่องให้กับผม ซึ่งผมพูดไปในคลิปก่อนละ เดี๋ยวจะแปะไว้แถวนี้นะครับ แถวนี้นะฮะ ก็นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่อันดับที่สองลงลงมาคือต้องการเช็คพระเครื่องกับผมนะครับ ซึ่งผมได้ประกาศไปหลายครั้ง แต่ก่อนที่ผมจะบอกว่าจะเช็คกับพระเครื่องกับผมโด่งสาธรต้องทำอย่างไรนั้น ผมขอเล่าสั้นๆตรงนี้นะครับ ว่าผมมี เอฟ ซี ที่ติดตามผม และ เอฟ ซี บางท่านก็กรุณามาแบ่งพระเครื่องจากผมไปนะครับ ซึ่งผมก็คิดบอกแล้วว่ามันเป็นผลพลอยได้นะครับบางคนก็เช่าพระของผมไปเป็นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น หลักแสนไม่ต้องพูดถึงมีเยอะนะครับ ก็ ก็ ก็หลักหมื่นอุดหนุนผมก็รู้จักกันบ้างแล้วนะครับ ก็อยากจะเช็คพระเครื่องกับผมนะครับ เนื่องจากว่าได้อุปการะผมมานะครับ อุดหนุนผมมาผมเขาก็โทรมาหาผมนะฮะ แล้วก็บอกว่าเอ่ออาจารย์ครับอยากจะเช็คพระเครื่องหน่อยนะครับ ผมก็เห็นว่าเขาเป็นลูกค้าเก่า ผมก็บอกว่าจะเช็คสักกี่องค์ เขาบอกว่าประมาณสักสองสามองค์นะครับ ผมก็บอกว่าอ๋อถ้าสองสองสองสามองค์ ผมเช็คให้ฟรีเลยแล้วกันครับ เขาบอกไม่เป็นไรครับอาจารย์ ผมยินดีช่วยอาจารย์เรื่องค่าเช็คพระนะครับ ผมก็บอกไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับก็อุตส่าห์อุดหนุนผมมาเขาบอกไม่เป็นไรก็เต็มใจนะครับอยากให้อาจารย์ ช่วยบอกมาอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เชื่อถือในตัวผมถ้าผม ตัดสินให้แล้วเช็คพระให้ยินดีครับ ผมก็บอกแล้วว่าเช็คให้ฟรีนะสองสามองค์เล็กน้อยเขาก็ยินดีช่วยเหลือผมอันนี้ผมต้อง ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้าใจผมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ท่านนี้หรือลูกค้าท่านนี้น่าจะเข้าใจ และเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะช่วยผมนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าการเช็คพระเครื่องทุกครั้งผมมีความเสี่ยง ตั้งแต่เสี่ยงธรรมดาเสี่ยงโดนด่าจนอาจจะถึงเสี่ยงถูกลอบทำร้ายในวงการพระเครื่องนะครับซึ่งถ้าคนอยู่ในวงการพระเครื่องหรือเป็นนักสะสมพระเครื่องระดับค่อนข้างเยอะหรือนานเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ดีในการเช็คพระเครื่อง ให้กับคนที่ไม่รู้จักหรือคนที่ไม่เคยช่วยเหลือกันมานะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงซึ่งผมจะไม่พูดเพราะมันจะเยอะเกินไปนะครับ เห็นไหมครับว่าจากเคสที่ผมเล่าเขาก็ยินดีช่วยผมในเรื่อง ค่าเช็คพระซึ่งเขารู้ว่าผมมีต้นทุนมีความเสี่ยงและเขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจและขอชมว่าเป็นสุภาพบุรุษ นะครับ นี่ขนาดเป็นลูกค้าที่ช่วยเหลือกันมานะครับเขายังช่วยค่าเช็คพระกับผม พอถึงตรงนี้ผมก็จะเข้าเรื่องแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเช็คพระเนื่องจากว่ามีคนโทรมามากมายแล้วมีคนส่งรูปภาพมามากมายเพื่อที่ต้องการจะเช็คพระฟรีๆกับผมนะครับ ผมในเพจ Facebook โด่งสาธรพระเครื่อง ย้ำนะครับในเพจ Facebook ท่านเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ มีคนติดตามผมมากกว่า ห้าพัน คน แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นระยะระยะนะฮะก็ มีคนส่งรูปภาพเข้ามาเพื่อจะเช็คพระกับผมเยอะนะครับ ผมขอ ประกาศนะครับแล้วก็บอกตรงนี้ซึ่งผมบอกมานาน ก็จะบอกอีกทีเพื่อเป็นทางการนะครับว่าถ้าใครนะครับอยากจะมาเช็คพระเครื่องกับผม นะครับผม กงไปกงมานะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาและเป็นแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นปีแล้วจนถึงวันนี้ ไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังผมพูดเสมอว่าถ้าจะเช็คพระเครื่องกับผมโด่งสาธร กรุณานะครับช่วยค่าเช็คพระให้กับผม ผมพูดแบบนี้ มาตลอดนะครับ นะครับ ก็สรุปถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาคือไม่มีเช็คฟรีนะครับผมรู้ว่าการที่ผมประกาศไปแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีคนรักผมน้อยลงอาจจะมีคนที่แบบไม่ชอบผมนะครับ อาจจะรักผมน้อยลงหรืออาจจะติดตามผมน้อยลงนั่นไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาครับผมมีหลักการของผมผมมีจุดยืนของผมที่เป็นตัวตนของผมนะครับหากท่าน นะครับยอมรับผมได้ เชื่อถือผม ศรัทธาในตัวผม ไว้ใจผมเราก็คบกันไปนานๆนะครับแต่หากว่าท่าน เอ่อไม่ชอบวิธีการของผม ความตรงไปตรงมาของผม นะครับความ ซื่อตรงของผมความจริงใจของผมหรือมองไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมเป็นในตัวตนของผม ก็สุดแท้แต่ท่านท่านจะตามผมจะติดตามผมหรือจะไม่ติดตามผมก็สุดแท้แต่ท่าน เพราะผมอยู่ได้บนความเป็นจริง อยู่ได้บนความ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอยู่ได้บนความเข้าใจ และจริงใจต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นผมขอประกาศเลยนะครับว่า หากท่านต้องการจะเช็คพระเครื่องกับผมท่านต้องทำใจเลยครับพูดแบบไม่เอาใจนะครับแต่จริงใจก็คือท่านต้องช่วยค่าเช็คพระกับผมครับ ไม่มีเช็คพระฟรีนะครับ ท่านจะได้ทราบตั้งแต่เริ่มต้น มันจะเป็นข้อดีสำหรับท่านด้วยว่าท่านจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับผมที่จะส่งอุตส่าห์ส่งรูปหลายองค์หลายพระหลายองค์มาหวังว่าจะเช็คพระฟรีๆกับผมนะครับท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้กับผมนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านคิดว่าเต็มใจและยินดีที่จะช่วย ค่าเช็คพระกับผมผมก็ยินดี นะครับผมมีกติกาครับการเช็คพระเครื่องของผมเนี่ยมีอยู่สอง วิธีนะครับหนึ่งคือเช็คพระทางรูปภาพ นะครับสองเช็คพระแบบเจอตัวผมเลยนะครับ ประการที่หนึ่งก่อนนะครับการเช็คพระแบบ ทางรูปภาพก็คือทางไลน์หรือทางเมสเสจเป็นรูปภาพพระนะครับ ผมจะมีเงื่อนไขอยู่สามข้อสำหรับกรณีนี้ซึ่งนิยมมากแต่ผมจะมีเงื่อนไขอยู่สามข้อที่บอกกับทุกคนก่อนที่จะเช็คพระคือหนึ่ง คุณต้องเชื่อใจผมแล้ว นะครับ เพราะถ้าไม่เชื่อใจผมมันไม่มีประโยชน์เลยครับที่คุณจะมาเช็คเพราะเช็คแล้วคุณไม่เชื่อ มันเสียเวลาคุณเปล่าๆนะครับ และเมื่อคุณเชื่อใจผมหากผมบอกว่ามันเก๊หรือมันไม่ใช่คุณต้องไม่มาด่าผม ไม่มาอุทธรณ์อะไรแบบนี้เยอะแยะนะครับ นะครับอันนี้คือท่านต้องเชื่อคำ ตัดสินใจของผมการวินิจฉัยของผมนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งถ้าท่านรับได้นะครับเราก็มาดูกัน นะครับข้อที่สองการเช็คผ้าในทางรูปภาพผมจะบอกเลยว่าผมจะมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่ได้เห็นองค์จริง นะครับผมไม่ได้เห็นองค์จริงครับ นะฮะวรรณะของแสงที่ถ่ายรูปมาขนาดของพระที่ประเมินยาก นะครับมิติของพระ นะครับเอ่อเนื้อพระที่ผิดเพี้ยนไปจากการถ่ายรูป ผมอาจจะพลาดได้เพราะผมไม่ได้จับไม่ได้เห็นองค์จริงในทุกมิติด้วยตาตัวเองแต่ผมดูจากรูปภาพซึ่งมันมีมิติเดียว นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกทุกท่านว่าถ้าจะเช็คกับผมทางรูปภาพผมแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจพลาดได้แต่ พลาดยากนะครับที่ผ่านมาพลาดยากแต่อาจจะมีพลาดก็ได้ผมจึงต้องบอกค่าผิดพลาดหรือค่า error ตรงนี้ไว้หากท่านรับได้เราก็มาดูกัน สาม ท่านต้องโอนเงินให้ผมก่อน ผมถึงจะเช็คให้นะครับหากสามข้อนี้ท่านรับไม่ได้ เราก็ไม่ต้องดูกันเราก็ไม่กดกันนะครับเรายังเป็น เอฟ ซี กันได้เหมือนเดิมนะครับยังติดตามกันได้หากท่านรับได้เราก็มาดูกัน อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับส่วนกรณีที่สองกรณีเจอเจอตัวผมนะครับ ผมมีสตาร์ทขั้นต้นค่าตัวผมในการที่จะออกไปพบกับท่าน ซึ่งมันจะต้องสูงหน่อยนะครับซึ่งผมแนะนำว่าควรจะดูกับผมสักยี่สิบองค์ครับ ถึงจะคุ้มค่ากับท่านในการที่ท่านจะเสียเวลามาและผมเสียเวลาออกไปดูให้ท่านซึ่งมันจะต้องเป็น ค่าดูที่ค่อนข้างสูงหน่อยเพราะ ผมต้องเสียเวลาแล้วเดินทางออกไปในจุดนัดพบกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นะครับผมประเมินต้นๆว่าท่านควรจะดูสักยี่สิบองค์ ยี่สิบองค์นะฮะถึงจะคุ้มขั้นต่ำยี่สิบองค์ถึงจะคุ้มค่ากับท่าน นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นการดูพระจะมีสองวิธีกับผมนะครับนะครับก็ผมไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาทำมาหากินกับเรื่องนี้แต่มีเสียงมีเสียงเรียกร้องมาตั้งนานละตลอดเวลานะครับถึงวันนี้ตลอดสามปีมาเนี่ยนะครับที่ผมเปิด YouTube มาแต่ประมาณสองปีกว่าที่ผมเปิดรับเช็คพระมามีคนคนมาดูกับผมเป็นผมว่าน่าจะเป็นเป็นพันแล้วนะครับที่มาดูกับผมแบบ เสียตังค์พูดง่ายช่วยค่าเช็คพระกับผมมีนะครับและหลายคนก็ได้ความจริงไปมีเคสประทับใจในการเช็คพระเดี๋ยวผมแปะไว้แถวนี้ให้อีกทีก็ได้นะครับท่านจะได้ดูเป็นตัวอย่างแต่ข้อดีในการเช็คพระกับผมทั้งสองวิธีก็คือ ท่านจะได้ความจริง หากท่านเชื่อถือผมแท้ผมบอกแท้เก๊ผมบอกเก๊แล้วผมถ้าเป็นพระหลักผมจะบอกราคาประเมินให้ด้วย นะครับผมจะบอกราคาประเมินให้ด้วยนะครับว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเจอสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมองค์เป็นล้านผมก็จะบอกตรงๆครับ นะครับผมก็เคยบอกตรงๆไปละซึ่งเคยเล่าอยู่ในคลิปนี้ตั้งแต่คลิปต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากท่าน อ้อผมไม่มีใบเซอร์ไม่มีอะไรออกให้ทั้งสิ้นครับมันเป็นความเชื่อถือล้วนๆเป็นความเชื่อถือล้วนๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกกฎในสามข้อนั้นก็คือถ้าไม่เชื่อถืออย่ามาดูมันเสียเวลาคุณนะครับแล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วเสียตังค์แล้วไม่เชื่อถืออย่ามานะครับผมก็พูดตรงไปตรงมาแบบนี้ครับนะครับนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะมาหากินเรื่องนี้แต่ถ้า นะครับเอ่ออยากจะรู้ความจริงแล้วเชื่อถือผมก็มาหาก มาสอบถามแล้วรับไม่ได้เราก็ไม่กดกันเราก็ยังเป็น เอฟ ซี กันได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมยินดีที่จะเช็คพระให้ท่านแต่ท่านต้องช่วยผมค่าเช็คพระหรือมีค่าธรรมเนียมในการเช็คพระ โปรดฟังอีกครั้งนะครับไม่มีเช็คฟรี นะครับไม่ต้องส่งรูปมานะครับหากผมพูดตรงไปตรงมาแล้วท่านไม่ชอบใจนะครับก็ผมก็ต้องขออภัยนะครับหากท่านจะเลิกกดติดตามผมก็ไม่เป็นปัญหาครับนะครับเพราะผม <laughs> กงไปกงมานะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับผมเป็นคนชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะฮะชัดเจนตรงไปตรงมาอันนี้คือสไตล์ของผมโด่งสาธรนะครับแล้วก็ แถมอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดพระที่ผมเช็คแล้วนะครับมีบางองค์ที่ผมชอบผมอาจจะถามซื้อท่านเป็นส่วนตัว แต่ในราคาที่ผมรับได้ นะครับในราคาที่ผมรับได้ในราคาที่ผมมีตังค์ที่พอจะซื้อไหว นะครับถ้ามันแพงผมก็ไม่ซื้ออย่ากดกันเป็นสิทธิ์ของผม นะครับให้แยกประเด็นระหว่างการเช็คพระแบบช่วยช่วยเงินผมกับที่ผมจะซื้อท่านมันคนละกรณีกันมันจะแยกกันคนละ step step ที่หนึ่งผ่านไปก่อนเช็คพระ step ที่สององค์ไหนผมชอบผมถามซื้อ นะครับไม่จำเป็นต้องถามซื้อทุกองค์ครับเพราะพระบางองค์ผมไม่เล่น ต้องเข้าใจนะครับนะฮะพระบางองค์ผมชอบผมมีมุมนะครับผมก็ถามซื้อในราคาที่ผมไหวนะครับแต่จากประสบการณ์ผมที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ยังไม่มีใครแม้แต่คนเดียว ตลอดสองปีกว่าที่เปิดรับเช็คพระนะครับผมเปิด Facebook นี้มาสามปีกว่าแต่ผมเปิดประมาณสามปีนะครับที่ผมเปิดรับเช็คพระแบบช่วยค่าเช็คพระ เท่าที่จำได้ยังไม่มีใครสักคนเลยครับพอผมบอกความจริงว่าแท้และผมขอซื้อแล้วขายผมยังเท่าที่จำได้นะไม่มีพอรู้ความจริงรู้ราคาไม่มีใครขายผมสักคนเลยครับ นะครับก็หวังว่าท่านจะได้ความกระจ่างในการที่จะอยากจะมาเช็คพระกับโด่งสาธร นะครับอย่างละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับซึ่งผมจะได้ไม่ต้องไปอธิบายอีกทีหนึ่งเวลาท่านโทรมาหาผม ที่ปรารถนาที่จะเช็คพระกับผมแล้วก็ผมจะถามว่าฟังคลิปนี้แล้วหรือยังนะครับถ้าฟังแล้วผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับก็หวังว่าท่านจะได้ข้อมูลจากผมอย่างตรงไปตรงมาผมอาจจะไม่เหมือนเซียนพระคนอื่นนะครับผมอาจจะไม่ปากหวานนะครับนะฮะผมอาจจะไม่ เออแบบเช็คพระฟรีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ใช่อย่างนั้นครับนะฮะ ผมเป็นสไตล์ของผมมีจุดยืนของผมนะครับก็ไม่ว่ากันไม่กดกันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์ นะฮะกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับอย่าฟังเพลินนะครับอาจพูดไม่ตามใจ นะฮะพูดให้ขุ่นข้องหมองใจ อาจพูดไม่ ทำให้ฉันพอใจแต่ จริงใจแน่นอนครับสวัสดีครับ